มาเรามาดูในเรื่องของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมกัน อ่ะข้อหนึ่ง แบบฝึกหัดข้อหนึ่งเขาบอกว่า จงหาขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมต่อไปนี้ นักเรียนเห็นไหมข้อหนึ่งมันเป็นรูปสามเหลี่ยม มุมภายในของรูปสามเหลี่ยม เขาบอกไว้ว่ามุมภายใน รูปสามเหลี่ยม รวมกันต้องเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย รวมกันจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ตรงไหนเป็นมุมภายใน นักเรียนก็ดูก่อนว่าตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม ตรงไหนที่เรียกว่าภายในสามเหลี่ยมก็คือตรงนี้ ตรงนี้เรียกว่าภายใน มุมภายในของมันก็คือมุมที่อยู่ด้านในของมัน มันจะมีทั้งหมดกี่มุมรูปสามเหลี่ยม มีทั้งมุมทั้งหมดสามมุมสามด้าน ถูกไหม ตอนนี้เรากำลังสนใจแค่เรื่องของมุมอยู่ ความหมายก็คือมุมสามมุมเนี้ยรวมกันแล้วจะต้องมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูวิธีทำ เรามาเขียนวิธีทำกันวิธีทำ ผลรวม ของมุมภายใน รูปสามเหลี่ยม ต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มันทำให้เราได้ว่า มุมไหนรวมกันแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาบ้าง มุมไหนเอ่ย จากรูปมันจะเป็นมุม A คนนี้ แต่เวลาเราเรียกชื่อเต็มของมันคือ เราจะต้องเรียกแขนของมุมด้วยก็คือ B A C อ่ะ เวลาเขียนเขียนแบบนี้ B A C มีสัญลักษณ์ เครื่องหมายที่แปะแสดงถึงมุม หมวกใส่หมวกมันด้วย B A C ถ้ารวมกับมุมนี้ไปละ มุมนี้ไปละ ต่อไปมุม B อ่ะ มุม B เวลาเรียกชื่อก็ต้องเป็น A B C หรือว่า C B A ก็ได้ ได้เช่นกัน อย่างใดอย่างหนึ่งนะ A B C และมุมสุดท้ายคือ A C B หรือว่า B C A ก็ได้เช่นกัน อ่ะ ถูกไหม ไม่ใช่ เอ ซี บี ต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทีนี้เรารู้ไหมว่า บี เอ ซี เท่าไหร่ มุม บี เอ ซี เท่าไหร่ บี เอ ซี มุมนี้ เรารู้ว่ามันคือ ห้าสิบ ใส่ ห้าสิบ มุม เอ บี ซี รู้ไหม เอ บี ซี มุมนี้ คือมุมที่เราที่โจทย์ต้องการหา เอ ซี บี รู้ไหม เอ ซี บี รู้ โจทย์ให้มาว่ามันคือ ห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่เห็นไหม เรียนดู ห้าสิบ บวกกับเท่าไหร่ แล้วก็บวกกับอีก ห้าสิบ จะต้องให้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ห้าสิบ บวก ห้าสิบ เป็นเท่าไหร่ละ ห้าสิบ บวก ห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อย แสดงว่าขาดไปเท่าไหร่เอ่ย ตรงนี้จะต้องเท่ากับกี่ กี่องศา ถึงจะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ขาด แปดสิบ องศา วิธีการก็คือเราจะเอา ห้าสิบ กับ ห้าสิบ ตัวเนี้ยไปลบออกจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ มันก็จะได้คำตอบที่เราต้องการ ดังนั้นทำให้เรารู้ว่ามุม เอ บี ซี มีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่า ได้แล้ว การหามุมภายในของรูปสามเหลี่ยม